ครับผมสวัสดีครับ FC แฟนคลับทางช่องนรินทร์ตามฝันครับผม อีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่มาติดตามปู่72นะครับผมโค้งสุดท้ายในวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับผม จะได้แนวทางออกมาตัวใด 3 ตัวหรือ 2 ตัวเข้าไปรับชมรับฟังข้างในปู่สิบอก หรือจะให้แนวทางดีๆ มานำเสนอ ครับผม FC ท่านใดที่ติดตามปู่72อยู่ขณะนี้นะครับผมก็มาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับผมปู่เพิ่นจะให้แนวทางออกมา เป็นจักคู่นะครับ2ตัวหรือ3ตัว เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันจะพาเขาไปหาปู่ก่อนนะครับผม เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันนะครับผมเพื่อนรินทร์ตามฝันจะได้มีกำลังใจแล้วหาคลิปมาลงให้ FC นะครับพ่อแม่พี่น้องกัน ได้ ตัดสินใจนะครับผม มักก็หาซื้อไว้หาจับจองไว้นะครับผมบ่มักก็ผ่านนะครับผมแนวทางของนรินทร์ตามฝันก็มีหลายแนวทางนะครับผม มักก็ซื้อบ่มักก็ ผ่านครับผม เดี๋ยว เป็นการบ่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเข้าไปหาแนวทางของปู่72กันก่อนนะครับผม
นมัสการครับปู่
ครับนมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับ
ครับผมมาตามโค้งสุดท้ายครับ
ครับ
มื้อนี้
มันก็ซ้ำเก่าฮอดแหละ
ครับผม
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 ยังยืนยันตัวเก่าเนาะครับปู่
อืม งาน มันจะเรียกน้ำมนต์
ครับ
ครับ
น้ำมนต์น้องแมว
ได้มามื้อใดครับ
เฮ็ด จะ พุ่นแหละจะเรียกออกพุ่นแหละ
โอ้ครับผม
ครับผม
อืมจึงบ่ได้
แต่เฮามาเฮาทันได้เห็นเลยเนาะ
บ่ทันได้ได้
เลขขันน้ำมนต์
บ่ได้แม่บ่ได้
เพราะว่าเข้ามาช่วงต่องวด
บ่ได้เฮ็ดเอาเด้แต่ว่าเฮ็ดอัน หดให้เขาเจ้า
นรินทร์ตามฝันก็ได้แล้วนะครับผมมากับ
อ๋อครับผม
ก็เลยเอา
สร้างเต่าน้ำโศก
อ๋อ
เลข
อืม
นรินทร์มารอบหนึงแล้วแม่นบ่
น้ำมนต์
ครับ
น้องแมวนะครับผม
ครับผม
เขาเจ้าอัน
ของปู่
เขาเจ้าบอกเฮ็ด
ครับ
ครับผม
หดรถ ให้เขาเจ้าก็เลยเอาน้องแมวใส่น้ำนะ
ครับผม อันนี้คืองวดนี้นะครับชุดสรุปแล้วนะครับผม
อ๋อ ครับ
เลขในตารางบ่เคยหลุดบ่เคยพลาด
ครับครับ
นะครับผมกะมีหลุดไปแน่ช่วงหนึ่งนะครับผมกะหลุดงวดเดียวนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาเข้าตลอดนะครับเลขในตารางก็คือเบิ่งตรงนี้นะครับผม
แม่นครับ ครับ น่าจับตาพี่น้อง
ครับ
มีโอกาสมาทั้ง 3ตัว
ครับผม แม่นครับ
นะครับผม
เอาเดี๋ยวคัน FC ท่านใดเพิ่งเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของปู่72กะ
ครับ
อยากให้เบิ่งก่อนสถิติในงวดที่ผ่านมา
ครับผม
ครับ
นะครับผมอันนี้คือสถิตินะครับงวดที่ผ่านมานะครับสังเกตเห็นเลขในตารางบ่ครับผมท่านผู้ชมมี7 มี6มี1มี2มี2มี3นะครับชนที่722นะครับเลขออก272นะครับผมก็ถือว่าเข้า3ตัวในสูตรตารางนี้
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับ
ครับผม
อ๋ออันนี้เลขขันน้ำมนต์นะครับผม
ครับผม
เลขน้องแมวนะครับฝังน้ำมนต์
เลขน้องแมวขันน้ำมนต์
ผม
เห็นชัดบ่ นี่
กินแล้วไกลๆเอา
อาจจะไม่ชัดปานใดนะครับผมแต่ที่แน่เห็นเป็นศูนย์
ครับ
นะครับ
ศูนย์นี่ชัด
ครับ นี่ครับศูนย์
นี่ตัวนึง
ครับ
มีหางความตัวนี้
เป็น 6ครับ
ครับ
นี่ตัวนึง
ผม 0 เป็น 6หรือ
มีหางเป็นหก
บ่ค่อยชัด
เป็น9 ก็ได้ครับ
06 กันกลับหัวก็เป็นเก้า
กลับ แมนครับ
ครับ
มีตัวเดียวแล้วพูดเดียวแล้ว
นะครับผม
ครับ
ฟิล์มอาจจะมั่วๆเนี่ยพี่น้องนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวลาเบื้องแท่นก็แล้วกัน
ครับ
ครับผม
นะครับเป็นศูนย์เป็นหกนะครับเป็นเก้า
ครับ
แม่นมีแค่นี้แหละมีสองตัว
นะครับผม
บ่เป็น06อะ
ครับ
09
ครับผม
อันนี้คือสถิติงวดก่อนนะครับผมงวดที่ผ่านมาที่ออก72นะครับ
นะครับผม ครับ
ปูก็บอกแล้วว่า72นี่มันเป็นตัวตรงนะครับตัวเน้นนะครับผมแต่ว่าปูให้27ลางนะครับผม
ครับ 27 2 27บนเลยครับตรงๆนะครับ
อ๋อ 227บนนะครับผมขออภัยท่านผู้ชม
ครับผม27 บน
นะครับ
ครับมันเป็นตัวกลับเนาะ
ครับเอานะครับเรามาเบิ่งชุดสรุปครับผมงวดวันที่16มิถุนายน
ครับ
2566ครับผมเลขในตารางครับผมสังเกตดีๆนะครับผมมี6มี7มี1มี5มี0มี
ครับ
9 นะครับผมเอาอีกแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวปูบอกให้ฟัง ครับผม
ครับผมขันน้ำมนต์กับที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ06นะครับผมเด่นบนยังคือเก่านะครับปู
งาน
ครับ
ก็คือนั่นก็
ครับ
เอา07กับ17เนี่ยบน
ครับ
ครับ
ล่างเอา60หรือ90นี่แหละเลขน้ำมันเลย
ครับ
ก็ได้นะ
ครับผม
คือถ้าบ่มักก็จับเอา
ครับ
สองตัวมาตัวนี่จับเอาถ้าบ่มักคู่จับ
ถามว่ามักตัวเด่นที่
แม่น
ผู้จับให้ก็คือ
จับเอา
นี่เลย นะครับผมจับเอาเลย
สองตัวมาตัวนี่แน่ๆคือสองตัวบ้านหลุดนะ
ครับ สองตัวมาตัวคือ6กับ7มาตัว
แม่นอันนี้ก็ 1กับ 5ก็มาตัวแม่น 0 กับ 9มาตัวแม่น
นะครับ 1กับ 5 มาตัว 0 กับ 9 มาตัวนะครับผมจับใส่กันเลยเรามีโอกาสมา3ตัวพร้อม
ครับ ครับผม
นะครับผมเพราะว่าเคยเห็นมาหลายงวดแล้ว
อย่างเช่นงวดที่ผ่านมา
ครับ
ครับผม
งวดก่อนๆก็เคยมี
ครับ
นะครับผม
ถ้า07 17ดังอาจจะมา16ก็ได้นี่
ครับผม
916มาแบบนี้ก็ได้
ครับผมอ๋อนะครับ
หรือมัก05ก็จับเอา
ครับ
ครับ
มัก0นะ
เลขน้ำมนต์ก็มักก็จับจองไว้นะครับผม 06ครับผม
น้ำมันคือสุดเดียวอะไรนี่ บ่มา 09กับ06เนี่ย
ครับ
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 สองตัวนี่
ครับ
นั่นแหละ
มีแค่นี้นะครับผม
หัว
แม่น
เพราะว่าเห็นในขันน้ำมนต์แค่นี้
มันมีแต่0กับ6ถ้าอวยไล่นึงก็จะเป็น
นะครับ
ครับ
9
ครับ
มันเป็น09กับ
เป็น 6
ครับ
60
ก็ได้เป็น 9
ครับ
อีกรายหนึ่งแม่น 60 กับ09นี่
ก็ได้นะครับอวยหัว
ครับ
ครับผม
09มันเป็นตัวเก่าเนาะ
อืม
ผมก็มักเด้ครับ90งวดนี้
นั่นแหละ
เพราะว่าฟันได้2คืนติดแล้วครับผม
ถ้า ตัวตรงมันเป็น09น้ำมันน่ะ
ครับ
ครับ
ถ้ากลับหัวนี่เป็น 60
ครับ
ครับ
นั่นแหละ
อ๋อนะครับผมเอาตามที่ปูบอกในคลิปนะพี่น้อง
ครับผม ครับเด่นบนยังเหมือนเดิมนะครับ5กับ7นะครับผมเอาเป็นเลขดิดเลขวิ่งก็ได้นะครับผมจับคู่ให้4คู่ครับผม
นะครับ
บนล่าง
ครับ
สองตัว
บนล่างนะครับเด่น5 กับ7เป็นบนล่าง
บนล่างได้เลย ล่างนี่มาล่างเด่นล่างหลายก็บน
นะครับ ครับ
ครับ
7เด่นบน
ครับ
ถ้า7เด่นบนก็มี17กับ07นี่แหละนี่สองตัวนี่
ครับ
ครับผม
นั่นแหละ
เอานะครับตามที่ปูว่านะครับจับคู่บนให้มี0616 0717 3ตัวตรง307ครับผม
ครับ
ออกเล่าเมื่อวาน
ครับ
พอแล้วบ่
ครับ
เล่าสามัคคี3ตัวตรงเลยปู ครับ
ครับ
ออกเล่าสามัคคีนะครับเมื่อวานนี้
อันนี้ปล่อยตั้งแต่ต้องหวดเลยนะครับผม
ครับ เอาบนเนี่ยอาจจะมาไทยก็ได้นะครับผม
ครับ
ทุกตัวมีสิทธิ์มาได้นะครับผมปูฟันให้ที่06ตัวในวงกลมนะครับผมจับตาดูดีๆคลิปนี้มีที่เด็ดนะครับต้องฟังให้จบเด้อครับท่านผู้ชม ส่วนล่างครับผมตัวเดิมก็คือ59กับ58นะครับ58นี่เป็นตัวกัน59นี่เป็นตัวเน้นหนักเนาะครับปู
แม่น
ครับ90นี่เพิ่มเข้ามาก็คือ
เลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์นะครับกับหัวกับหางเอา
ขามาลางจะเป็นนั้น
นะครับ ครับ
9009แต่ว่าเบิร์ก็จะเป็น0660นี่แหละ
ครับ เอานะครับตามนี้ปูนิมิตฝันบ่ครับ
โอ้ยมันกะ บ่ใครนั่นหรอก
ครับส่วนหลายสิเป็นเลขสูตรนะครับปูครับ
แม่น สูตรพร้อมเลข นั่งกับพร้อมนะ
ครับผม
น้ำมนต์น้ำหยังมามันนี่นะ
ครับผม บ่หลายชุดบ่หลายตัวพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผมมักชอบจังไหนเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลย
ครับ
นะครับผมเพราะว่าตัวเลขแนวทางของปูกะจับคู่นะครับอาจจะมีเขาแน่หลุดน้ำแต่ว่าในชุดนี้นะครับพี่น้องจับตาเบิ่งดีๆครับแต่ว่างวดนี้ดอลลาร์ว่า บ่น่าพลาดนะครับผม
แม่นครับผม
<laughs> เด็กตารางของปูนะครับแม่นนะครับผม
ครับผม นะครับทวนกันอีกรอบย้ำกันอีกครั้งนะครับเด่น5กับ7นี่คือบนล่างนะพี่น้อง
ครับ
นะครับเด่น5กับ7นะครับแล้วก็จับคู่บน0 6 1 6 0 7 1 7นะครับ
ครับ
ครับ
ชุด3ตัว307นะครับส่วนล่างนะครับผู้เด่นไห่ก็คือ5นะครับผม
ครับผม
มี5 9กับ58เท่านั้น นะครับแล้ว90นี่เป็นเลข
น้ำมนต์
น้ำมนต์นะครับ
เลขน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
ผม
ครับ
นะครับผมตามที่เราเห็นอยู่ในคลิปพี่น้องนะครับฟิล์มอาจจะมั่วแน่นะครับแต่ว่าดอลลาร์เบิ่งชัดแล้วก็คือเลข9กับเลข6นี่แหละ
น้ำมนต์น้องแมวนะครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็วงกลมเป็นเลข
ครับผม
0นะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับ
แม่นครับ
เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจ
ครับ
มากกว่ามากก็ยังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องนะนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีอย่างเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คงจะมีเท่านั้นครับผม
ครับผม
ครับ
ครับก็เพิ่มเติมก็คือกลับบ้านนี่ก็สิไปเพิ่มคือกันครับ
ครับ
จักหมื่นสองหมื่น
ครับผม
ครับผมเพราะว่ามักแห้ง90นี่
นี่สุด บ่สุดนี่อย่าไปปามเด้อนี่
ครับ
ครับผม
เรียกมนต์
0690นะครับผม
ครับ
ครับ
ว่าบ่ได้เฮ็ดง่ายๆนะ
ครับ
ครับผม โอ้ขันแม่นพวกเข้ามาเหมือที่น้อยออก306กับ 09เนาะ
ครับ ครับผม
แต่มันที่คักเหมือนนั้น
แม่นครับ
นะครับผม
ได้เฮกันแน่ครับผม
เอาบ่เป็นอย่างพี่น้องนะครับรัฐบาลไทยงวดวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2566นะครับคลิปนี้ก็คงสีเมตานี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมรวยๆเฮงกันคู่ผู้ทุกคนและพบและพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ครับ
ครับสัวัสดีคร
บกราบขอบพระคุณแนวัทางครับผมปู
บ
ครับผม
คร
เดี๋ยวัพอตัวมันเบือนนะ
บขอบคุณครับ